สิครับผมสวัสดีครับผมทางบ้านน้ำนะครับพี่น้องเด้
อ่า
อ
เป็นไหนนะครับมือนี้
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นคือเก่าครับ เพราะว่า
ตื่นเตียวคือเก่า
แมนครับก็ตื่นเต้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมบทในอีพออีเมียข่อยเอ
เพราะว่ารอบนี้นะ
ยแมนครับ
เบาไทยแมนบอ
พูดไทยครับผม
อือต้องบอกกันว่ารอบเนี้ยเป็นละครที่แบบว่าพูดไทยแทบทั้งเรื่อง
แมนครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เป็นแนวที่แบบว่าคุณก้องวายุถนัดเลย
โอ้โหถนัดมากเลยครับ นี่แนวผมมาแนวผมเลยนี่
อะไรนะ
มาแนวผมนะเนี่ยอ่า
ขนาดผมพูดแค่นี้คุณยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
มาแนวผม
ครับ
มาแนวผม
โอ้มา
อ๋อ
มาแนว
มาในแนว
มาเอาในทางมาในทางผม
โอเคครับอ่ะท่านต่อไปก็ได้นะฮะ
โอ้ย
สวัสดีครับยูริโตเกียวมิวสิคครับ
อ่าเจ้าของผลงานเพลง
แฟนแนวไหนครับผม
อ่าวันนี้บอกเลยว่ามี เอฟ ซี จากต่างแดนนะครับผมบินมาไกลมารับชมเราด้วยวันนี้หน้าห้องส่งของเราก็บินมาหลายประเทศเลยนะครับทางยุโรปโซนยุโรปใส่ผู้ใดมาจากเมืองนอกเมืองหน้าเนี่ยเนาะมาจากประเทศอะไรบ้างครับสวีเดน Welcome to Thailand นะฮะมาจากประเทศอะไรครับเยอรมันอันนี้มาจากประเทศอะไรฮะอะไรนะฮ่องกงโอ้โหมาจากญี่ปุ่นโอ้โหป๊าดเรียกได้ว่ารับชมแบบ
โอ้ โอ้
วี ไอ พี เลยเยอรมันสวีเดนฮ่องกงญี่ปุ่นมีอีกไหมฮะประเทศอะไรครับตัวเล็กประเทศอะไรลูกออสเตรเลีย
โอ้
เฮ้ยวันนี้คนที่มาชมแบบจากห้องส่งมีจากต่างประเทศมาเยอะมากเพราะว่าหาโอกาสชมได้ยากนะครับปกติแล้วอยู่ต่างประเทศก็คือได้รับชมเฉพาะช่องทางออนไลน์แล้วก็คอนเสิร์ตแบบว่าตามออนไลน์แต่ปกติแล้วกลุ่มปิดของเราคือจัดขึ้นนานๆทีแล้วก็ค่อนข้างส่วนตัวและรับชมอย่างสบายมีห้องน้ำบริการมีแอร์นั่งอย่างเย็นสบายครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับคุณชินจังโตเกียวมิวสิคครับ แต่งตัวจังสีคือจะเป็นพยาบาลเป็นหมอไปบ่ได้เนาะครับ
เป็นที่ยังล่ะครับผม
พ่อค้าขายลูกสิ้นครับ
ป้ามันคือคักคือแนวเทบัตรในสุดมือเนี่ย
โอ้ยย่างออกไปหากินของข้างนอกเข้าเจ้าสะกิดหลังเท่าไรจ้าสันว่า
ว่า ยังก่อนนะ
เข้าเจ้าสะกิดจ่ายเงินเท่าไรจ้าสัน
อืมมือนี่เป็นพ่อข้า
แมนครับ
อันนี้คือชุดในละครเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครูชินจังหลังจากที่ไปบวชเอาธรรมะเข้าสมองมาเจ็ดวัน
ตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบสนุกมากเลย อี พี นี้อยากให้ทุกท่านที่กำลังดูไลฟ์สดให้ชมฟรีตอนนี้ซื้อบัตรเข้ามาในกลุ่มด้วยครับ
อ่าบัตรราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเหมือนเดิมครับราคาเท่าเดิมแต่คุณภาพเพิ่มเติมขึ้นมาแน่นอน
โอ้โห อ่า
สวัสดีครับผมเหมือนโตเกียวมิวสิคครับ
พี่เบิร์น
ครับผม
หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยนะครับผมจากหลังบ้านสู่หน้าบ้าน
ครับผม
จากเป็นเบื้องหลังตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมนะครับ ก็วันนี้รับบทเป็นวันชัยหัวหน้าวงดนตรีครับ
โอ
นะครับสิบห้าวงด้นตรีของเฮานี่ไป on tour ทั่วประเทศนะครับผม
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าแบบตั้งแต่เป็นศิลปินเต็มตัวมาของค่ายโตเกียวได้ขึ้นเวทีวันนี้
ก็ครั้งที่สองครับผม ครั้งแรกก็โปงลางครับ
โปงลางอันนั้นคืออันนั้นก็คือเป็นศิลปินแล้ว
ใช่ครับครั้ง ครับผม
เต็มตัวแล้ว
อันนี้ก็ครั้งที่สองก็หวนกลับขึ้นมาในโรงละครก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
ไม่เห็นน้องน้ำอุ่น
นะครับขอบคุณครับ
แต่ไม่
สวัสดีครับ ดีโอโตเกียวมิวสิคครับผม
อ่าน้องดีโอคนเก่าคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าดัง
คนเดิม
ร้านนี้ <laughs> วันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ จะได้เป็น influ แล้ว
อินฟลู
แน่นอนครับ
นั่นหมายความว่าเน็ตไอดอล
ใช่ครับ
ผู้มีอิทธิพลทางสังคม
มีทุกด้านเลยครับมี
ด้านอะไรบ้างครับอาทิเช่น
อาทิเช่นเอ่อการใช้วาจา
วาจา
ใช่ครับ การใช้วาจาสื่อสารในการรับประทาน
ประธานอะไรฮะ
ประทานอาหารครับประทาน
อ่าวันนี้อยากฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมทั่วโลกอยู่ตอนนี้ครับ
วันนี้นะคะฝากด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนายอั๋นเสลภูมิคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
นายอ่านเนาะรับบทเป็นนายอ่านนะครับ
นายอั๋น แต่อยู่เสลภูมินะครับ อยู่เสลภูมิ
โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวคนละคนกับเมื่อวานนี้
เอาเราเขียมแล้วเราใส่ชุด
เมื่อวานนี้กระดิกกระดีกว่านี้อีกวันนี้มีคนมาดูจริงไม่เห็นพูดมากเลย
เอาวันนี้แม่แม่มาหลายหลายต่างหลายแดนก็
นี่อย่างไรต่างไรเรียน
มาหลายที่อะค่ะ มาหลายที่
โปรเจกต์สองเป็นอย่างนี้หมดทุกคนเป็นมัตตพีเบิร์ดพุ่นอ่ะ
โอ้ยเอา
ว่าบ่รู้เรื่อง
ก็มาต่าง